สวัสดีครับ นี่คือรายการ SC Science Day นะครับ วันนี้ F Company นะครับ ผมปอนหรือเพลิมนะครับ ส่วนนี้ Default Player ครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อ
ชื่อยีนครับ
โอเคครับนี่ วันนี้ตากล้องชื่อลังสิมันมันมานาครับเป็นบาลิกครับ วันนี้เราจะพาทุกคนทัวร์ งานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนสันตคุศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมคิดว่าทุกคนคงรู้จักนะครับ พระองค์คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นพระองค์ทรงเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ
อยู่ห่างๆกันนี่บนเวทีเลยครับดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับแก้วตั้งตรงๆครับตั้งรวยตรงๆเอาแก้ววางข้างหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่การทดลองอะไรครับเนี่ย
น้ำทาส้นเท้าแตกครับ น้ำมะนาว
อ๋อ มันช่วยอะไรได้ครับ
ช่วยให้ส้นเท้าหายแตกครับ
อ๋อ
แล้วนี่มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างครับเนี่ย
มีน้ำมะนาว น้ำส้มสายชูสองอย่างครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
เจ้าของผ้าเริ่มใจตุ้มๆต่อมๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครมาดูได้
นี่เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
เกี่ยวกับลมพัดครับ
ในที่สนใจเรื่องของ
วงจรไฟฟ้าครับ
ยังมีโอกาส
ลองสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ยื่นเลยนะครับแล้วจะเริ่มแข่งเลยตอน 10:20 วันนี้นะครับ
เปิดสวิตช์อะลมก็ติดแล้ว
ตาไหมครับ
ไม่ด้วย ต้องคุยกับคนนี้ก็คือเกิดจากการที่กระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วบวกไปสู่มอเตอร์ แล้วมอเตอร์ก็แปลงพลังงานไฟฟ้าทำให้พัดลมมันเกิดหมุน
การทดลอง
ขึ้นนะครับ
แสดงโชว์
เกิดหมุนขึ้นเสร็จก็จะไหลเข้าสู่ขั้วลบกลับสู่ทางไฟฟ้าเหมือนเดิมแล้วมันก็จะหมุน
ดูอย่างสร้างสรรค์นะครับ
ทีมงาน
มีทั้งโครงงานมีงานวิจัยมี
แล้วก็อันนี้ในนี้มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ไม่จะเป็น
ในนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
มีไม้อัดพัดลมครับแล้วก็ มอเตอร์ถ่านครับแค่นั้นครับ
โดนมือแล้วจะ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่จะเป็นอย่าง
ใจที่ว่าจะนำไป
สวัสดีครับ
ลงใน YouTube
นี่การทดลองอะไรครับเนี่ย
ได้เลยครับ
ลูกโป่งลอยด้วยการเป่า
ดูที่ว่าที่จะไปสัมภาษณ์ใคร
สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ลง YouTube
ได้ครับ
ลองสาธิตดิครับ
นี่สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ
โอ้ ไม่ต้องเป่า
www.youtube.
สุดยอดนะครับเนี่ย ไปหมดละ
เหมือนอะไรมันเหมือนอะไร
ฮะ
มันเหมือนอะไร
มันเหมือนลูกโป่งครับ
ลูกโป่งเหมือนอะไรเหรอ
ก็ลูกโป่งไงครับ
ใช่เหรอ
ลูกโป่ง
ดูดีๆมันเหมือนอะไร
ขอถามวิธีทำแล้วกันครับ
ให้ดูหน่อยครับสาธิต
เอา
วิธีการทำ
ลูกโป่งมาใส่กับผงฟูแล้วก็เตรียมน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่าแล้วใส่ขวดแล้วเอาลูกโป่งมาใส่ขวดแล้วจะลอยขึ้นมา
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณฟังเพลงวงอะไรครับ
วงบอดี้สแลมครับ
ล็อกมากนะ
ครับ
ยอดไปต่อ
ดอกครับ
โอ้ยสุดยอดไป ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะอันนี้คือเทียนพาราฟินเทียนหอมอะค่ะ
มันทำอะไรได้อะครับ
ก็เอาไปไว้วางไว้ในห้องไล่ยุงได้กลิ่นหอมแล้วก็เป็นกลิ่นสมุนไพรค่ะ
ประกอบด้วยอะไรบ้างอะครับ
ประกอบไปด้วยเทียนพาราฟินแล้วก็มีแว็กแล้วก็กลิ่นของจะมีกลิ่นตะไคร้หอมแล้วก็กลิ่นมะกรูดซึ่งเป็นกลิ่นสมุนไพรไทยของเรานะคะ
สามารถไล่ยุงได้ใช่ไหมครับ
สามารถไล่ยุงได้ไล่แมลงได้
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นี่ อธิบายหน่อยครับนี่มันคืออะไร
นี่คือแสดงการหมุนเวียนเลือดของหัวใจคนครับ
อธิบายให้ฟังตั้งแต่เริ่มจนจบเลยดีกว่าครับ
แล้วมันไปทางไหนบ้างครับวนไปทางไหนบ้าง
เออ
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ
ค่ะกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มกาวจากเศษโฟมค่ะ วัตถุประสงค์ที่จะทำนะคะ เป็นการทดลองระหว่างกาวกับเศษโฟมค่ะว่าจะนำมาใช้แทนกาวที่ใช้จากผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้จริงหรือไม่ วัตถุประสงค์ อุปกรณ์นะคะ ก็มีโฟมขวดกาว น้ำมันเบนซิน แล้วก็ไม้ที่จะมาคนกาวค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันเบนซินไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็ผสมโฟมเยอะๆ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อสำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ชอบฟังเพลงวงอะไรครับ
อ๋อวง Big Ass ครับ
ครับนี่ตากล้องนะครับตากล้องทีมงานเรานะครับคุณรู้สึกยังไงครับที่ได้เป็นตากล้องในวันนี้ครับ
รู้สึกดีครับ
แล้วคุณฟังเพลงวงอะไรนะครับ
ฟัง Linkin Park ครับ
ล็อกมาก
แล้ววันนี้ก็จบรายการกันเพียงเท่านี้นะครับ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวงานใหม่ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครับ ล็อกไหมครับ คนถ่าย
ล็อกโทษล็อก